ร่องนี้น้ำบกอีกแล้ว พ่อใหญ่ไซสิพาปลาขอนอีกจ้ะพี่น้อง ข้ามสะพาน ไต่ขัว ไต่ขัว หาปลาไปป่นก่อนจ้า
โอ้ หลายเติบอยู่เด้มื้อเช้านี้
น้ำบ่
เช้ายัง
โอ้ย อยากกินมะพร้าวเว้ย เดี๋ยวเห็นก็ได้ มื้อนี้คือกองอยู่นี่ แตกเบิด ระวังงูนะคะ ว่าแม่นไปลงไหอีกแล้วบ่
ขามมาฮอดพี้
น้ำหดให้บักพร้าวซึมลงเรื่อยๆ ก็บ่บกง่าย
แต่หมาน่ะมาเอาไปกินอยู่เรื่อยๆ
นี่เด้ ปลาดุกบ่เพิ่น
ปลาค่อ ตัวนี้มันเกิดบ่เห็นวะ
ปลาค่อน้อย อากาศร้อนๆ ก็สิพาไปหาลงปลาตึกแหละจ้ะบาดนี้ ผู้ใดใกล้ๆ ในเขตอำเภอน้ำยืนก็ส่งข่าวแหน่เด้อจ้ะ หม่องใดที่ลงปลา เอ้า เอ้า นั่น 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 เอามา ขึ้นให้ท่านผู้ชมเบิ่งแหน่ โอ้ เดี๋ยว <laughs> ถ่ายรูปก่อนด้วย <laughs> พอป่นอยู่ เอ้า นี่ คือจั่งดิ้นอีกอยู่นะ แม่นอยู่บ่
แต่น้ำหลายๆ ก็อยู่
มันขึ้นมาส้นอันฮ่มเนาะ
แต่ว่าเปิดออกคั่นไว้ มันลงไปพุ่นให้เบิด
โอ้ เอาง่ายๆ เลยตัวนี้ สามตัวแล้ว บ่ลงไปนำลาวดอก ไปพี่ดอก โอ้ นี่ตัวใหญ่ พ่อใหญ่ใส่เอามาโซ่แน่ หนึ่ง สอง สาม <laughs> ตัวใหญ่เลยเด้นั่น โอ้ ปลาค่อล้วนๆ เลย โอ้ น้ำมันสิหงอยู่ทางพุ้นจ้ะ แจนั่น เทิงนกเทิงอันหมามาลงกิน ถ้าบ่เอาก็สิเบิดไปซื่อๆ ไม่ใช่ อันนี้ได้ไหม ทางนี้ไหม นั่นน่ะ คือจั่งมีปอง
ไหน
นั่น บ่นี่เทิงหลอกมันนี่
นี่บ่ น้ำมันบ่ไปพุ่น
บ่
นี่คันไว้เนี่ย อันนั้นน้ำไม่
บ่ คือแต่มันบืนไปสนวะ เอ๊ะ ลงละสวิง
โอเคหนักนั่น
นั่น โอ้ย นั่น โตมาเห็นโตแล้วจ้ะ โอ้ มีแต่ตัวงามๆ ปลาธรรมชาติ เขียดก็มีตัวนะ ตัวใหญ่บ่
ว่าขาดว่าออกไปแล้ว
<laughs>
โอ้ย ออกไปแล้วตัวนี้
โอ้
ออกไปแล้ว
หมุนอยู่ มันมาดีอยู่นำฮ่มเนาะ เย็นๆ
เออ มื้อนั้นมากับพ่อพ่อก็เรียกอัตตปดุก หลายแห่ง
เอาขึ้นกินเทื่อสองเลยติคันนี้ สองเทื่อนี่
จะเอาปลาดุกสี่ตัว แต่ว่าหมาน่ะเราไปกินหลายตัว
<laughs>
จะห้อยหมา
เปิดน้ำให้มะพร้าว
เรียนกับพุทธแล้ว จับพุทธ เป็นละ โอ้ย นั่น นั่น หา หา หา
อะไรล่ะ โอ้ ปวด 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 บืนมาแล้วก็มี โอ้ ตัวรุ่นเดียวกันเลยตัวนี้ ปลาธรรมชาติ เฮ็ดอันร่องไว้ก็พอได้กินปลาแนวนี้ตัวละเนาะ ใครก็บ่เฮ็ดอยู่ อุ้ย นั่น โอ้ ช่วงนี้นำตลาดปลาเพิ่นก็เห็นเพิ่นขายตัวรุ่นจั่งซี้นี่โลละ 80 บาทบ่ เพิ่นปลาสานะ ปลาเพิ่นสูบสายามนี้
ปลานา
เฮาบ่ได้ซื้อกินดอก เพราะว่าเฮามีปลา มีแหล่งอาหาร พอได้กินในครอบครัวเฮานี่แหละจ้ะ ไปต่อ ค่อยลงแหละ นับแต้ม <laughs> จักแต้มแล้วบ่นี่ พู้นน่ะ โอ้ย สวยงาม
ลุกขึ้นคอ
ระวังแต่ปลาดุกเด้อ
เข็ง
ปลาเข็ง ปลาเข็งกับมันดีเด้อ ตัวน้อยๆก็ได้
เข็ง
นั่น ยามถืกโต่งเฮาพอเอามาปล่อยลงได้เนาะ มันใหญ่ขึ้นอยู่ หมู่ที่เฮาเอาไปเลี้ยงไว้มันบ่ใหญ่ขึ้นพี่น้อง ต้องเอามาลงให้มันได้กินอันนี้ธรรมชาติแนวนี้ ไปเลี้ยงใส่กระสังบ่ใหญ่ นะ ปลาเข็ง
ดุกคอ ดุก ดุก
ดุก ดุก อ่ะ สวิง อ่ะ <laughs> อันตรายแฮงเด้ ปลาดุก ฮ้องไห้ย้อนบ่ได้ <laughs>
ว้ายา
ปลาเข็ง ปลาเข็งนี่ตับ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  เดี๋ยวเห็นตัวมันอยู่น่ะ ใกล้ๆสวิงนั่นแหละ
นี่ปะ
เออ
นี่
ปลาเข็ง
โอ้ย หางกุ้นพวก ถืกปลาคอคาบที่ นี่ จะปลาเข็งสิ
ตัวใหญ่ขึ้นอยู่ แต่ว่าถ้าเอาลงสาไว้มันก็ใหญ่ขึ้นไปอีกเด้อล่ะ
ปลาคอ ปลาเข็ง ปลาดุก
คอเลยปลาเข็ง โอ้ ปลาดุก ระวังเด้อ ปลาดุกเด้อ ร่องนี้คือบ่มีปลาหน่อยเนาะ พ่อใหญ่ใจเนาะ ร่องนี้คือจั่งบ่มีปลาหน่อยปะ
มันเบิด
นกเอาไปกินเบิด
เออ ปลาคอกินแน่
นกอีหยังเกาะ นกกระยางบ่
อุ้ย อุ้ย ตัวใหญ่ ตัวใหญ่
โอ้โห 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 ตัวใหญ่ว่าซั่น พูน อุ้ย อ้วนดีว่ะ เอ้ย ถ่ายรูปบ่ทัน จับไม้นี่ <laughs>
พอไป
พอละ เอาไปกินบัดรุ่น พอแล้ว ส่ำนี่พี่น้อง บ่เอาเบิดดอก บ่สุด พู้น แต่พู้นก็สิมีอีกอยู่ แต่ว่าเราเอาแค่นี้พอจ้า ไปต้มป่น
เอาไปกินด้วย
ป่นมาแล้วนี่ <laughs> มันกลายป่นไปเลยเนาะ แกงใส่หน่อไม้ส้มบ่ ไป สดๆ เลยจ้ะ ลองเลาะเบิ่งฮอดอีกก่อน คิดว่าเหลืออยู่นะ คิดว่าเหลือหรือเบิด พ่อใหญ่ไส้ <laughs> เหลืออยู่ดอก มันติงอยู่สิจ้ะ อยู่ใต้ก้านพร้าวเฮา หลายเติบเด้นี่ปลานี่ หมามากิน <laughs> ฮอยหมา เจ้าของกินนำแน่ แบ่งกันกิน คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้ะพี่น้อง หาบักพร้าวไปกินก่อน ก้นหาดเขาไป มีแล้วแล้ว พ่อใหญ่ไส้เอาบักพร้าวมากินนำแน่ ต้น นี่ แซงทั้งปูนเอามาซิมนำแน่วะ บักพร้าว